โอ้โห บังข้าวมิดเลยไม่เห็นข้าวเลย โอ้โห น่ากินมากอะ โอ้ย โอ้ยดูดิ โอ้ยมันฉ่ำมันมันแน่นมากแน่นเครื่องมากเลยนะคะ โอ้
ไข่เป็ดไข่เป็ด
ใช้ไข่เป็ดใช่ไหมคะเนี่ย
ไข่เป็ดได้
โอ้ น่ากินมากๆเลย ใส่กระเทียมไทย ลงไปผัดเลย กับน้ำมันหมู ใส่หมูสับ บดหยาบๆไปเลย นี่
เป็นกะเพราแห้งๆ
กะเพราแห้งนรกแตก กะเพราที่เป็นกะเพราจริงๆผัดหมูกับกะเพรา ใส่พริกขี้หนูลงไป มาแล้วมาแล้ว
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส
ฝาเขียว
ฝาเขียว ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานดำก็ได้ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว เยี่ยมเลย ตึ้งตึ้งตึ้ง อืม หอมไหม
เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
น้ำปลา ตั้งลูกไปเลย เดี๋ยวหม้อมานี่ อืมใส่ใบกะเพราลงไปเลย กะเพราบานนะนี่นะ
อืม
ไปตั้งลูกมาเลย โอ้ย
ตามด้วยพริกแห้ง
พริกแห้งว้าว อืม น้ำลายย้อยเลยวะเนาะ
นรกแตก
ใช่ปักมุกอะไรอ้าย ปิดแก๊ส
ใครชอบใบกะเพราเยอะก็ใส่เข้าไป
ใส่จานจานใส่ไปเร็วนะ แต่มันเยี่ยวลงแล้วใส่ไปเลยใส่เม็ดไปเลย ว้าย เม็ดตอนไปเลย น่ากินพัดเลยเนาะ อืม ได้เลย อ่า ใส่น้ำปลา หอมแดงซอยเป็นหอมแดงเล็กนะคะ กระเทียม พริกขี้หนู แล้วก็น้ำมะนาว นะนะ อืม อืม แล้วก็ตามด้วย
นิดหนึ่งไม่ต้องเยอะ
น้ำตาล
นิดเดียว
น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลมะพร้าวนิดเดียวเพื่อตัดรส แล้วก็คนกันจ้า อืมน้ำลายโยยแล้วเนี่ย อูมามิเลย อืม ร่อยไหม รู้ไหม ได้เร่งเสร็จแล้วค่ะ โอ้โห บังข้าวมิดเลยไม่เห็นข้าวเลย โอ้โห น่ากินมากอะ โอ้ย โอ้ยดูดิ โอ้ยมันฉ่ำมันมันแน่นมากแน่นเครื่องมากเลยนะคะ
กะเพรานรกแตกเผ็ดได้แรง
เป็นไงคะ อร่อยไหม
น้อย
ฮัน อืม รสชาติปุ๊บมา
มีความ หอมของพริกแห้ง
อืม
อืม
อร่อยนะ ผ่านนะสูตรนี้
น้อยแห้ง
อืมเอาไปทำ
กะเพรากะเพรากะเพราแต่แรก
กระเป๋าแต่เล็กกระเป๋าสมัยคุณแม่
อืม
อืมลองเอาไปทำตามกันดูนะคะง่ายๆเลยค่ะ